สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ในชั่วโมงที่สอง รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกัน ในเรื่องการทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้ก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้อง อาบอกความหมายของการดูดซับน้ำของวัสดุได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนต้องทดลองแล้วก็เปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สาม นักเรียนต้องปฏิบัติกิจกรรมตามขั้นตอนแล้วก็สรุปผลการทดลองได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ อ่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ การทดลองเรื่อง การดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ก่อนที่จะไปทำการทดลองนะคะ นักเรียน ต้องมีสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะะมีอะไรบ้างดูในรูปภาพเลยนะคะ ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีจานหนึ่งใบ สีผสมอาหาร ผ้า กระดาษ ยางวง ตะเกียบหรือไม้ไอศกรีมนะคะ แล้วก็ช้อน ฟองน้ำ ถุงพลาสติก เมื่อเตรียมสิ่งของที่ต้องใช้ในการทดลองเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เลือกสีผสมอาหารสีที่นักเรียนชอบนะคะ จากนั้นเราก็ผสมสีผสมอาหารในน้ำเปล่า เมื่อผสมเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็เทสีที่ผสมแล้วเนี่ยลงในจานนะคะ จากนั้น นำวัสดุแต่ละชนิดนะคะ วางที่ขอบจานนะคะ เริ่มจากฟองน้ำ อ่ะอันต่อไป ผ้าเช็ดหน้านะคะ หรือผ้าที่นักเรียนเตรียมไว้นะคะ อ่ะวัสดุชิ้นต่อไป ยางนะคะ ครูใช้คือยางวงรัด ของนะคะ อันต่อไปไม้ตะเกียบ หรือนักเรียนจะใช้ไม้ไอศครีมก็ได้นะคะ แล้วก็โลหะครูใช้ช้อนนะคะ ถุงพลาสติก แล้วก็กระดาษนะคะ จากนั้นนะคะสังเกตการดูดซับของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทดลองไว้นะคะ อ่ะผลการทดลองนะคะ จากการทดลองเนี่ยพบว่า เราจะพบว่า วัสดุที่ดูดซับน้ำได้นะคะ ก็จะมีฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่า ฟองน้ำเนี่ยมีรูพรุนทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในฟองน้ำได้นะคะ วัสดุอันที่สองที่ดูดซับน้ำได้ก็คือผ้า แล้วอันสุดท้ายก็คือกระดาษนะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ก็จะมียาง โลหะ หรือช้อนนะคะที่ครูใช้นะคะ แล้วก็ถุงพลาสติก อันสุดท้ายคือไม้นะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทำกิจกรรมเนี่ยเราจะพบว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติการดูดซับน้ำที่แตกต่างกันนะคะ วัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำได้แก่ฟองน้ำ ผ้า กระดาษนะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่มีสมบัติการดูดซับน้ำนะคะ ได้แก่ ยางถุงพลาสติก โลหะ แล้วก็ไม้นะคะ อ่าต่อไปเป็นการมอบหมายงานนะคะ อ่าให้นักเรียนเตรียมการทดลองนะคะ หรือใครที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากการทดลองของคุณครูก็ได้นะคะ แล้วให้นักเรียน อัดคลิปวิดีโอสรุปผลการทดลองเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ว่าได้ผลเป็นยังไงนะคะ เหมือนที่คุณครูสรุปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนใครที่ทำการทดลองนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอขณะที่ทำการทดลองมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการทดลองการ ดูดซับน้ำของวัสดุ ก็จบลงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ